สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับอลิสนะฮะ ก็ช่วงนี้หนาวๆหน่อยนะครับ เสียงอูอีอูบี เป็นธรรมดาก็รักษาสุขภาพกันหน่อยแล้วกันนะฮะ ก็ ดูสติกเกอร์หน่อยดีกว่า ตั้งแต่เริ่มเล่นมาเนี่ย ไม่รู้ว่าจะต้องไปหาที่ไหนนะครับ อยู่ๆมันก็ได้มาเอง เดี๋ยววันหลังมันจะไปค้นดูว่าเออเราอยากได้สติกเกอร์ครบเนี่ยมันต้องทำยังไงนะ แต่วันนี้นะครับ เราจะ ไปต่อกันที่ จุดมุ่งหมายอันต่อไปของเรานะครับ นี่ไง บ้านใหม่ โอเค อย่างวะ ดูแล้วชื่อเกมเนี้ย เอ้า จบเฉย
The moving truck pulls up, there's a knock on the door. Now all your stuff is here, in boxes on the floor. You open up a box, there is so much to do.
ก็คือเล่นมาจนจ
I open up my heart, this is now a home for two.
บแล้วนะ จริ งเหรอ งง จบแบบงงๆ ใครเปิด อี พี นี้มาคงแบบอีหยังวะ
Your houseplant brightens up the dreary windowsill.
จบจริงอ่ะ
Your blanket keeps us warm
งานเข้าแล้วเนี่ย จะหาเกมอะไรมาเล่นกันอีกนะครับทีนี้
in the evening chill. We pull your favorite mug out of the packing foam,
ลุงนี้ ไอ้สองชั่วโมงคลิปที่แล้วนะผม
stick magnets on the fridge, and we make this house a home.
เอาไปต่อดีกว่า ซึ่งจริงๆมันมัน
You put our photo on the shelf.
นะ คลิปที่แล้วอ่ะมันจบด้วยแบบ เฮ้ยมันก็แค่
I smile to myself.
ย้ายไปบ้านใหม่แล้วแบบ เออรู้กำลังจะเตรียมมีน้องอ่ะ
You cut the tape with my Stanley knife and
แต่มัน ก็ยังไม่มี นะครับ หรือมีอะไรต่ออย่าลืม
we unpack your life.
ไม่มีแล้วนะครับ
We unpack your life.
ต้อง ต้องขอโทษด้วยถ้าใครเปิดมาแล้วผิดหวังนะ จบเฉย อ่ะ โอเค เดี๋ยววันหลัง หาเกมที่มันแบบนะ ผ่อนคลายเล่นง่ายๆแบบนี้นะครับ
Slowly, slowly, our things combine.
จะได้ดูกันแบบ สบายๆหน่อย
Your favorite stuffed toy right next to mine.
หรือเปล่า เดี๋ยวก็ไปเล่นเกมแบบตึงๆเหมือนเดิม อ่ะ
Our prized possessions in a prime location
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ใคร คลิกเข้ามาดูก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะจบจริงๆนะครับ
on the bedroom shelf.
สวัสดีครับ สำหรับวันนี้
I smile to myself. You
เฮ้ย มันมีฟีเจอร์ต่อไว้ ปลดล็อกแล้ว อ่ะ Hiding item start ครับ เฮ้ย ขอบคุณสำหรับที่ร่วมเดินทางกันมา เฮ้ย อันนี้ Rich นะครับ น้องก็ มีเบบีจนได้นะฮะ ที่เราคิดว่า แต่ไม่มีนี่ว่ะ อ่า สามีเนาะ ใช่ไหม ก็คือพี่สาวกับน้องสาวนะ นี่ก็อัลบั้ม มีนจะมีอะไรเลย แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน จบจริงอันนี้